สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่มามากินหอยแครงนำกันพี่น้องมา โอ้ยหอยแครงพี่น้องมึงดู มึงดูมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวบักเอฟตัวนี้พี่น้องบ่ตัวน้อยยังไม่ได้ มามามาแซ่บๆมากันพี่น้อง บ่เว้าหลาย ว้าย นี่พี่น้อง อื้อหือ อืม อืมมันก็ตกพวกพี่น้อง อืม อืม มือบ่สั่น อืม อืม ครับครับพี่น้อง อืม อืม น้ำมันพี่น้อง อืม เหนื่อยไงครับ อืม หน่วยคักหน่วยแหน่ดีๆพี่น้องมันหน่อยๆเด้ โอ้เจ็บ ดูพี่น้อง เป็นหน่อยหน่อยจังเลย โอ้ผักกรอบดี อืม โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่ก็เสียบกันเนาะพี่น้องเนาะเต็มปากเต็มคำ อืม โอ้เสียบเสียบ โอ้เสียบพี่น้องเสียบ อืมพี่น้อง ที่ได้มักคลิปหอยแครงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มีเบิ่งเนี่ย มึงอยู่บ้านไหนจังหวัดใดอำเภอใด เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า